คลิปนี้หม่องพาคุณมารู้จักกับเซรั่มน้องใหม่ของเวชสำอางในตำนานก็คือ Bioderma นะ ตอบโจทย์คนผิวแพ้ง่ายคนผิวโทรมจัดการครบ4 step ปัญหาผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ จะบอกว่าตอนนี้สำหรับสิ่งที่หม่อง concern เป็นพิเศษเลยนะ ที่จะใช้ Skincare ในการดูแลผิวหน้าคือใช้ทีจะต้องคิดเยอะ เพราะทั้ง UV ทั้งมลภาวะฝุ่น PM 2.5 ต่างๆ มันเยอะเนอะคือสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระมาทำร้ายผิว ไม่พอนะคุณ การใช้ Skincare ก็มีผลในการทำให้ผิวเกิดผิวแพ้ง่ายได้เช่นกัน อายุ 20 ต้นๆยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า 30 ขึ้นจะรู้ว่าสักพักริ้วรอยจะมา say hi ละดังนั้นการที่เราจะ recovery ผิวเนี่ยต้องเลือก Skincare นะคะที่มาช่วยเรื่องนี้ได้ อย่าง item ที่หม่องจะหยิบมารีวิววันนี้นะคะ เขาใช้นวัตกรรมที่สามารถชะลอริ้วรอยแห่งวัย มาช่วยเสริมปราการป้องกันผิวให้ผิวแข็งแรงปกป้องผิวจากพวกมลภาวะต่างๆ ได้ เป็นเวชสำอางแบรนด์ที่หม่องเชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยแน่นอนนะคะ ก็คือของ Bioderma นะ
สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ค่ะ ชื่อ BIODERMA SENSIBIO DEFENSIVE SERUM ค่ะ ขวดก็จะเป็นขวดสีขาวแล้วก็มี dropper แบบนี้เนอะ
เป็นตัวที่ช่วยเน้นปกป้องผิวจากมลภาวะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวพังผิวอ่อนแอผิวแก่ก่อนวัยเนี่ยนะ เอาจริงๆว่าตัวสรรพคุณเนี่ยดู basic นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาต่างจากสูตรอื่นยังไง เอาที่เรื่องเทคโนโลยีก่อนคุณ ถ้าดูที่ข้างกล่องเขาจะเห็นว่า
เขาเขียนว่า Defensive Technology ตรงนี้เห็นไหมคะ
มาช่วยตอบโจทย์ปัญหาผิวมาช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะเนอะซึ่งเขาใช้ active หลัก 3 กลุ่มนะมาทำงานด้วยกัน เดี๋ยวเราค่อยไปกันทีละกลุ่มเนอะกลุ่มแรกนะเป็นกลุ่มสาร antioxidant อันนี้เขาใช้สาร 2 ตัว ตัวแรกคือ carnosine เป็น biomimetic dipeptide ก็เป็นเพปไทด์ที่ออกฤทธิ์เลียนแบบตามธรรมชาติของร่างกายเพื่อใช้ในการสร้างโปรตีนนี่แหละค่ะเขาจะมีกรดอะมิโนที่สำคัญอยู่ 2 ตัวก็คือฮิสติดีนกับอะลานีนจุดเด่นคือสามารถไปต้านกระบวนการ glycation หรือว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดริ้วรอยได้เนอะงานวิจัยนี้น่าสนใจคุณเขาให้อาสาสมัครทา carnosine แล้วพบว่าผื่นแดงลดลง 3.6% นะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถที่จะปกป้องผิวจากการทำร้ายของพวกรังสี UV ได้เนอะ antioxidant ตัวที่ 2 จะเป็นตัว tocopherol นะสามารถต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยได้เช่นกัน ความดีงามก็คือว่า Bioderma สูตรนี้เขาเลือกสาร 2 ตัวนี้มาอยู่ในสูตรเดียวกันคือ carnosine กับ tocopherol นะคะซึ่งงานวิจัยสามารถเขา synergism นะคือเสริมฤทธิ์กันแล้วสามารถที่จะต้านมลภาวะได้ถึง 75%ต่อมากลุ่มที่2เนี่ยจะเป็น anti inflammation นะคะกลุ่มนี้เขาชู active ตัว red sage เขามีสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่า salvianolic acid B เป็นตัวที่มาช่วยต้านมวลสระต้านการอักเสบเป็น acid หรือเป็นกลุ่มกรดก็จริงแต่ว่าช่วยปลอบประโลมผิวได้ สามารถต้านริ้วรอยให้ผิวขาวใสแล้วก็ปกป้องการทำลายผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะคือถ้าดูจากการวิจัยสารตัวนี้เขาก็โอเคเลยนะแต่หม่องยังไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนใช้เลย แต่อยู่ในเซรั่มสูตรนี้แหละเขามี biosaccharide gum 1ที่รู้จักกันในชื่อ Polymer Fucose นะคะมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นลดโอกาสผิวแห้งลอกเป็นขุย มีรายงานจากทางแบรนด์ว่าการใช้ Red Sage Polyphenol
บวกกับ polymer fucose เนี่ย
สามารถช่วยปลอบประโลมผิว คือลดการระคายเคืองผิวลงได้ถึง 82% อันนี้เขาทดสอบในอาสาสมัคร 21 คนทดลองทั้งหมด 28 วันนะคะ เห็นไหมว่าเน้นออกแบบสูตรมาแบบ synergism ดี กลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มที่เน้นช่วยเสริม barrier แล้วก็ dehydration คือให้ผิวแข็งแรงปกป้องผิวลดการสูญเสียน้ำว่าง่ายๆ อันนี้ใช้ palmitoyl tetrapeptide 10 มาช่วยเสริมการทำงานของเกราะป้องกันผิวเสริมฤทธิ์ biosaccharide gum 1 ที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 อีกแรงหนึ่ง synergist อีกแล้วนะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ด้วย hyaluronic acid ที่เป็น hydrolyze แล้วนะ ก็คือทำให้เขามีไซส์เล็กละ มี rhamnose squalene มาลดการอักเสบของผิว มี mannitol มาลดการระคายเคืองมาต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มี soybean oil ที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นปกป้องให้ผิวแข็งแรง จุดเด่นของสูตรนี้เลยก็คือใช้แล้วจะช่วยปกป้องผิวให้สามารถชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมง อันนี้เขาวัดค่าความชุ่มชื้นหรือน้ำที่ยังหลงเหลืออยู่ในผิวหลังจากทาไปแล้ว 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือวัดด้วยเครื่อง corneometry คุณจะเห็นตามรูปเลยนะคะ อันนี้ใช้อาสาสมัครทั้งหมด 10 คน บอกเลย Bioderma สูตรใหม่ผลการทดสอบแน่นมาก ไม่แปลกใจที่เขาเป็นตัวท็อปในไทยเนอะไม่มีทั้ง fragrance น้ำหอมเนอะแล้วก็ไม่มีสารกันเสีย ใครกังวลใจจากสารกลุ่มนี้ก็คือมั่นใจได้เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายสุดๆ ในส่วนของตัวเซรั่มเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวขุ่นเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคุณชุ่มชื้นผิวได้ยาวนาน ตอนแรกหมองคิดว่าเอ๊ะจะเหนอะหนะหรือเปล่าแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะคุณทาแล้วค่อนข้างโอเคเลยค่ะหมองชอบสูตรแบบนี้นะที่เขาเน้นใส่สารสำคัญเพื่อให้ออกมาเสริมฤทธิ์กันอะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องใช้สารสำคัญเยอะข้อดีก็คือเพื่อลดการแพ้การระคายเคืองแต่ในขณะเดียวกันเขา1บวก1เราได้10อะไรเงี้ยหมองมีปัญหาผิวแห้งหลังจากไปเที่ยวทะเลก็คือซอกจมูกอะมันจะดูแบบแห้งพวกนี้ตรงๆว่าผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะแต่หลังจากใช้ Bioderma เซรั่มสูตรใหม่สูตรนี้อาการผิวแห้งที่ซอกจมูกดีขึ้นเยอะคุณดูตามรูปได้เลยคือใช้แล้ว love รู้สึกว่าเขาปิด job ผิวแพ้ง่ายของเราไปเลยอะแต่งหน้าก็ติดทนขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นผิวดูสุขภาพดีขึ้นแนะนำว่าเป็นอีกตัวที่ต้องมีติดโต๊ะ Skincare Bioderma SENSIBIO DEFENSIVE SERUM สูตรนี้คุณราคา 1,480 บาทนะคะคุณที่สนใจก็หาซื้อได้ทาง Lazada นะ เป็นสูตรที่ออกแบบมาได้ดี ช่วยกู้ผิวโทรมหน้าหมอง คนมีสิวก็ใช้ได้ผิวขาดสมดุล balance ผิวไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้ อย่าลืมนะว่าหลายครั้งที่เราเป็นสิวหรือผิวแพ้ง่ายเกิดจากการที่ skin barrier ของเราเขามีรอยรั่วใช่ไหมก็เลยทำให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในผิวได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็เกิดการระคายเคืองได้ง่าย Bioderma สูตรนี้เป็นหนึ่งใน Skincare ที่มาช่วยปิดรอยรั่วของผิวได้ active ออกแบบมา synergism เสริมฤทธิ์กันได้ดีนะคะซึ่งเขาทำแบบนี้กับ active หลายตัวด้วยปกป้องผิวรอบด้านต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะคะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอันที่จริงเขาไม่ได้แค่ชู Active 4 step ที่มาช่วยเรื่องผิวอย่างเดียวแต่ว่าเขามีผลการทดลองกับอาสาสมัครมายืนยันด้วยนะคะตรงนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับเราได้อีกแรงหนึ่งคุณที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายผิวอ่อนแอไวต่อการระคายเคืองผิวโดนมลภาวะเป็นประจำรวมถึงกังวลว่าจะเกิดริ้วรอยก่อนวัยแนะนำให้ลองสูตรนี้เลยค่ะหรือคุณที่ชอบ Bioderma สูตรไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์มาใหม่กันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กูรีมังไปแล้ว